นี่ไง เฮ้ยไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่แปลว่า
แต่กูจะ ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
มาดิ
เล่นปืนอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อืม กูต้องกลัวด้วยแหละไอ้เหี้ย
เอ้ยเอาวะ อัดวิ่งให้หมดเลยอัดวิ่งให้หมดเลย
เอาวะ
ใส่อมไม่อ่ะ
800ซื้อวิ่งให้หมดเลย
เดี๋ยวกูจะหลบวิ่งแบบดิจิตอลให้ดูไอ้สัส
เฮ้ยเอาวะเราดีต่อ ดิจิตอล
แล้วเป็น
เอาวะลงแบบดิจิตอล
สองตัวที่หลบแฟลชยากที่สุดในเกมไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเนี่ยเจอซาตานไปดิ
เออซานต้าไหมล่ะ
ซาตาน
เอาเอ็นมาอยู่หลังเออะ <laughs>
ซานต้า
ซานต้าเลยไหมล่ะไอ้เหี้ย มาดิมาดิมาดิมาดูกูหรอก
มาดิมาดิออกมิดนะห้ามไปออกอื่นนะเว้ย
เอาดิเอาดิกลัวที่ไหนมาดิ
ก็มาดิ
เข้าหัวไอ้ปอนแล้วเออ
โอ้ยเฮีย
อะไรอ่ะโอ้ เกินไปก้านายก็เกินไปอ่ะเพื่อนนายก็เกินไปนายก็เกินไป
โอ้ เกินเบอร์ว่ะไอ้เหี้ย นายมันเกินเบอร์ว่ะมึงเจอนี่กู เชาหลี่มามาเลโกมาโซ
ใช่เหรอ
ภาษาเออ
ภาษาตุรกีตุรกี
ใช้ ใช้ใช้เน่า
ฮะ
ฮะ ไม่มีอะไร
อะไรวะ
อุ้ยเหี้ยนั่นเฉียวกับบานน่ะเหี้ยนั่นกับตาย
อุ้ย เออ
เอ้ยร้อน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 
เอาอยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอนึกว่าอยู่นู่นนึกว่าอยู่นู่นนึกว่าอยู่นู่น
ไอ้เหี้ยกูไม่มีปืนไว้บวกเลยแล้วเลือดแม่ง เลือดเหลือแค่เลือดเหลือแค่20นั่นน่ะ
เฮ้ ฮันแน่ วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งดิโลแม่งตัดลิบบิ้นเหรอ
วิ่งไปไหนกัน
มาดิ กลัวไหมล่ะแล้วกูต้องกลัวไหม
ก็มาดิ
ถามมึงให้มึงตอบนี่เหี้ย
เฮ้ยขำแล้วยิงไม่โดนเหรอ
เอ้ยไอ้เฮีย
โอ้ยขำแล้วยิงไม่โดน
เฮียกูยิงโดนนะไอ้เฮียแต่ไม่ตายวะ
โอ้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยโคตรตึงกว่ากันเลยไอ้เหี้ย
ขำแล้วยิงไม่โดนอ่ะ
ยิงโดนได้แค่2 เมตรทำไมไม่ตายวะ
ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
รวมกันแบบบิมบัมซัมมิโก้อ่ะ
เหี้ยเป็น
โอ้โปกูว่าโป <laughs>
มารุโน
เหี้ย
เผาศพให้ด้วย
เอามา โอ้ยเหี้ย
เผาศพให้ด้วยอ่ะ
ฉลองต้องเข้ามาช่วยแล้วว่ะแม่ง กูเจอโบบาแฟมิลี่อะวะ
สวยอยู่ๆก็วาร์ปไปข้างหลังอ่ะ
ไหนอยากเจอว่ะแป๊บเจ้าองค์เจ้าเอ๋อะเสียงแบบวุบเสียงแบบวุบเลยกูรู้เลยอะ
สวย วูบเลยวูบหรือวูบ
อืมวูบเลย
วูบเลยอ่ะ
โอ้เหี้ย
อะไรอะตายอีกแล้ว
โอ้ยเชี่ยแม่งเอาม่านบังบ้อกกู
เฮ ที่รักไม่ชอตี เธอเคยสัญญาเอาไว้
นน
ไอ้สัตว์แม่ง
อะไร
กด F ผิดนะเมื่อกี้
นนแม่งเอาหมอกบังไอ้นี่กูเนี่ย
ก็ IQ 300ไงก้า
เชี่ยว่าแม่งเป่า
เฮ้48,000เซลล์ทำไม่ได้อะ
โอ้โหเฮียมึงใช่ไหม โอ้เดี๋ยวไม่เอานะเดี๋ยวปวดหัว
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวมึงเจอกูเนี่ย
ได้ นี่ไงเจอละ
ไม่ตายเฮีย
ไม่โดนเลยค่ะ
อะไร
ชาปนกิจให้
เออจะไปล้างขีดด้วยไอ้เฮียกูกลายเป็นศพแล้วว่ะแม่ง ใครเป็นวะไอ้เฮีย
เรามั้งเพื่อนเราเองอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวแต่ ข้างในเลย
เออไอ้เชย
โอ้
ดูเหลี่ยมเตอร์
ไอ้นนท์ทำไมกูยิงมึงไม่ตายสักทีวะเนี่ย
ไม่รู้
มึงเปิดแฮกเหรอ
เออเราเปิดแฮกไงเพื่อน
ชินี่
แบบแฮกหัว <laughs> หัวลูกกระบอกอ่ะ
เชี่ย
เผาศพไม่ได้
<laughs> โดนชาปนกิจว่ะแม่ง
<laughs> ก็
มโนโสโปโตโมเขาจะอันนี้นะ
โซกาสเปล โซกาสเปลเราซอ
ชัมบา
โซไอหาเราโซ
ไม่มามิดกันแล้วนี่ ไม่มามิดกัน
ไม่มาไม่มาก็กลัวนายเหลี่ยมไงเพื่อน
มิเลียมเล่นแค่ทีเดียวมันจะเป็นไร
ไอ้เชย
อะไรอะตายอีกอะ
โอ้ยยัดแม่กูตาแตก
สับดักทางนึง
เนี่ยสูง สูงไว้ก่อนอะ
โอ้ไม่ตาย
สูงสูงสูงไว้ก่อนนะ
ฮาวีวี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮาวีวีภาษาอาหรับมันแปลว่าที่รัก
แล้วเอา วีวีล่ะ
ฮะ
วีวี
กีวีกีวีผลไม้
วางแบบสเต็ปพระเจ้า วางแบบสเต็ปพระเจ้า
อีกแล้วเหรอ ไม่มองก็แค่จบอะกะ เออ
นี่ไง
โดนมันโดนไฟมันโดนไฟ เปิดตีวิ่งไล่เลย
เฮ้ยเอาตัวไว้เหี้ย
อย่าสะบัดดิ
อัพ อัพ
อัพ
อัพ
อัพ อัพ
อัพ อัพ
แป้ง เออ
ไอ้เหี้ย
Nice time
เอาโอเปริเตอร์มาเล่นดีกว่าโอเปริเตอร์
ไอ้นนท์เอ้ยระยะทางมันยาวไกลว่ะไอ้เหี้ยสกอร์เรามันห่างกันเกินไปว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยโอเปอเรเตอร์อ่ะ
เฮ้ทีละไม่ชอตี้ชนะปนักกิจได้ด้วยอ่ะ
เหี้ย
ชาปนกิจบลูทูธ
โอ้โห ร้อนแรงดั่งไฟอ่ะไอเรามันก็ร้อนแรงดั่งไฟ
ไฟเออร์อะไรมาเพลงมันร้องไฟเออร์
ไปลงนรก
<laughs> ทีแรกฉันจะลงตัวเธอ
เจ๊
ไม่ใช่อะคนละเพลง
อันนี้ไง มันคือเชี่ยอะไรวะเนี่ย
จะเปิดทำไมจะเปิดทำไม
ระวังมันกลายเป็นเมโสโปเตเมียนะผมบอกก่อน
เมโสโปเตมัสนะรู้จักเปล่า
โอ้ผมรู้จักแต่ฮิปโปโปเตมัสดิ
เฮ้ยเอาวะ
ยึดนี่
ฟูยูเฮอร์มิดา คำพูดของเลน่านะฮะ เฮ้ยโคตรเหลี่ยมไอ้เชี่ย นนท์อย่าเพิ่งนนท์
อ่ะให้ยิงกันก่อนให้ยิงกันก่อน เฮ้ย
กูยิงไปเข้าหัวว่ะไอ้เหี้ยเป้ามันอยู่ตรงหัวแล้วแต่ยิงไม่เข้าหัวว่ะไอ้เชี่ย
ไอ้ยิงไม่เข้าหัวได้ไงอ่ะ
ว้าว
เชี่ย
อืมอืม
นี่มันเสียง
ไม่
วูด
สั่นอย่างเงี้ยเว้ย
น่าใช่อันนี้ไม่น่าใช่
มือไหลตกโต๊ะอ่ะเชื่อกูไหมล่ะสั่นอย่างนั้นอ่ะ
อะไรแผ่นดินไหวอะ28 ล้านลิตร
<laughs>
ไม่ตกเลยไม่ตกก็ไม่ตกก็บ้าแล้วอยู่ขอบโต๊ะเลยเนี่ยตอนนี้
เหี้ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมาเว้ยเชี่ย
<laughs> โยนให้โยนให้
เออ ยอดอ่ะ เฮ้ยแฟนมึงเยอะจังเลยอ่ะ
เอ้าไม่ตาย
กระสุนเหลือเม็ดเดียว
ไม่ต้องนั่งก็ได้เดินยิงไปเลย
นายคิดว่านายจะเดินยิงเหรอ
วิ่งใส่มันอีกทีนึงดิ
เอ้ยกูยิงไม่โดนนี่เหี้ย แต่นายเจอ
อ๋อเจอ
ลูกตาแห่งโชคชะตากู
ไอ้ลูกกลมๆมายิงได้นะ
เจอสเต็ปดีกู
เดินเป็นลิงเลยเหี้ยแม่ ไม่เดินไม่หยุดเลยเฮีย
เจอเก็บจุกไปดิ
ใครจะไปยิงได้ไว้สัตว์
เอาจริงแล้วอะ
เออปืนคลาสสิกอะเนี่ย
กูเหลือเลือดอยู่สองไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ย นายไม่ชาปนกิจศพอะ
ไอ้เฮียเรากูไม่มีไฟ
จบละ
ไฟเยอะไฟเยอะ เป็นไง
The fuck ไม่ใช่
เด็กเก่าไอ้เฮีย เด็กเก่าของเล่นงานวัดอ่ะ
สวย
อืม
ไม่เล่นปกติเหรอ
อะไรปกติอะ
ปกติแบบปกติที่ไปเล่นกับคนอื่นเขาอะ
ก็ใช่ไง
งั้นบอกนะ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงอะ120แล้ว120แล้ว120แล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยวิ่งวิ่ง วิ่งอยู่ขวา เข้าไปเลยอยู่ซ้ายแล้ว ไป
ไอ้เฮียเลือดกูเหลือ25ยัดป้า โอ้โหไอ้เฮียวัยรุ่นซ้ำศพนี่ว่ะ
ลากหัวเลยนะเมื่อกี้
เออ น่ากลัวไหวเฮียวัยรุ่นซ้ำศพวัย
แคปลงกลุ่มเลยกล้าแคปลงกลุ่มเลย
รุ่น เออกูแคปลงกลุ่มเลยอย่างเงี้ย
สอง 2-1ยังซ้ำศพอะไรเนี่ยประเทศไทยเออ
กู เออแล้วก็พิมพ์มาว่า
ใส่แคปชั่นนี้ 2-1ยังซ้ำศพ
อยู่ในกลุ่มหรือเปล่าอะ
เอออยู่ในกลุ่มหรือเปล่าซาตานเนี่ย
ไม่ทราบว่าอยู่ในกลุ่มหรือเปล่า
<laughs>
เหี้ยวัยรุ่น FF เลย
กล้าไปไหนวะ
มันซ่อนไว้เนี่ย โอ้โหเย้ย มันอยู่บีมันอยู่บี
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นั่นแหละอยู่ด้านหน้านั่นแหละเนี่ย
นายไม่น่าบอกเขาเลยเพื่อน
sorry sorry
30 seconds left.
โคตรดีจัด
เล่นด้วยเลยอ่ะกูบอกเลยกูเล่นด้วยอะไรเงี้ย แต่อยู่ไหนวะแม่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
คืออะไรก็ยังว่าเอ้าทำไมได้ยินเสียงตีนสองตีนวะ
กูไม่ได้เดินเลยกูย่องทั้งทางเลยเว้ยอยู่ด้านหลังมึงโคตรนานไหนเหี้ย
ใช่เหรอ ย่องมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
มึงเห็นไหมเคยเห็นไหมล่ะไอ้เหี้ยที่มันเล่นใน TikTok กันอะเดินข้างศัตรูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเลยนะ เฮ้ยเอ็งย่องมาไกลไกลไกลขนาดไหนวะ
ขำอะ ตั้งแต่ไอ้ห้องประตูปิดอะ ตั้งแต่ตรงนั้นแหละ
ใช่เหรอ ตั้งแต่วิ่งเลยเหรอ
เออตั้งแต่นั้น อืม
Damn <laughs> โคตรไกลอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ที่น่าหันมาแล้วเห็นพอดี